กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ปทิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 8 พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานดิฉันขอใช้สภาผู้แทนแห่งนี้สื่อสารไปถึงพี่น้องชายแดนจังหวัดสุรินทร์ว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลยังไม่มีแนวความคิดที่จะเปิดด่านชายแดนไม่อยากให้พี่น้องของเรามีความวิตกกังวลไปมากกว่านี้ในสภาวะที่มีความอ่อนไหวเช่นนี้การเปิดด่านชายแดนต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันที่สำคัญที่สุดคือองค์ประกอบด้านความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงชายแดนความมั่นคงในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านความเชื่อใจต่อรัฐบาลว่าจะทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชนวันนี้ถ้าไปถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีเพียงคำตอบเดียวคือไม่เปิดด่านถ้ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาปราสาทตะควายปัญหาการลุกล้ำพื้นที่ในปี 2568 สื่อโซเชียลมีผลอย่างมากเป็นส่วนหนึ่งในวิถีของพี่น้องคนชายแดนทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทุกที่ทุกเวลาดังนั้นการที่รัฐบาลจะดำเนินการในเรื่องที่ยังคาใจพี่น้องชายแดนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์มายังไม่ถึง2เดือนค่ะท่านประธานฝุ่นควันความรู้สึกยังไม่ได้จางหายแต่ความรักชาติทวีล้นจึงต้องทำอย่างระมัดระวังมากที่สุดดิฉันอยู่ในการมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเรามีวาระการประชุมเรื่องถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เข้ามาชี้แจงและได้แจ้งว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทบทวนต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนดิฉันอยากเห็นการประชุมของผู้ว่าราชการจังหวัดตามแนวชายแดนอย่างสม่ำเสมอ จัดช่องการสื่อสารวิกฤตลดข่าวลือสร้างกลไกความจริงความไว้วางใจชายแดนคู่ขนานไปกับการประชุมอื่นๆดิฉันจึงขอเรียนผ่านท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีทุกท่านได้โปรดทบทวนการดำเนินงานของหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเร่งปรับแก้แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเรามีความแข็งแรงก่อนที่จะเดินหน้าเจรจาในเรื่องต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านต่อไปดิฉันไม่อยากเห็นพี่น้องตามแนวชายแดนต้องอพยพค่ะท่านประธานขอแค่ความยุติธรรมความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของความเป็นพลเมืองไทยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน